อร่อยแน่
ได้เมนูหลากหลายกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เรามาพบภารกิจช่วยเหลือประชาชนกันต่อนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ประสบอุทกภัยแน่นอนค่ะก็มีการขนของขนอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของอาหารในแต่ละวันด้วยนะคะจะได้ทานอาหารอร่อยๆกันค่ะ
ช่วงคาราวานความอร่อย คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงคาราวานความอร่อยในวันนี้ ทางรายการก็พามาชมภาพบรรยากาศของการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยกันนะครับ โดยบริษัท THAITHEPAROS จำกัดมหาชน ยังคงส่งมอบความช่วยเหลืออย่างไม่หยุดยั้ง หลังจากนำผลิตภัณฑ์ไปมอบให้กับสมาคมภริยาทหารเรือ เพื่อนำไปปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คณะผู้บริหารก็ยังได้นำเมนูข้าวเหนียวไก่ย่างไปมอบให้แด่ผู้ประสบอุทกภัยของจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือ โดยมีกองทัพเรือช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางกันครับ
ที่เคยอยู่ดีก็กลับไม่มีแล้วในวันนี้
พื้นที่ทางนนทบุรีน้ำยังท่วมสูงมากนะคะ เราเอ่อต้องนั่งเรือใหญ่ไปแล้วก็ไปต่อเรือเล็กเพื่อว่าของที่เรานำไปช่วยเนี่ยมันจะได้เข้าถึงประชาชนส่วนที่แทบจะไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเลยอะค่ะ ไปครั้งนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก THAITHEPAROS ได้นำอาหารมาพันกว่าชุด เพราะปกติเนี่ยเราต้องทำอาหารสดอยู่แล้วเนี่ย ประมาณวันละ สองพันห้าร้อย ชุด วันนี้ก็เรียกว่าไทยเทพรสก็ช่วยเราไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
การช่วยเหลือของกองทัพเรือนั้นมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าท่านผู้บัญชาการท่านได้ ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับ ท่านได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงทั้งหมดของกองทัพเรือนะครับ จัดกำลังพลจัดยุทโธปกรณ์นะครับ แล้วก็ อำนวยความสะดวกในในเรื่องทุกอย่างที่จะให้เข้าช่วยเหลือประชาชน ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือเนี่ยได้เปิดศูนย์ในการรับบริจาคอยู่หลายที่นะครับ จะเป็นภาคใต้ตะวันตกตะวันออกที่กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ กองเรือลำน้ำก็ได้นะครับ ที่เป็นหน่วยเฉพาะกิจทางน้ำเรายังต้องการการบริจาคอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภายหลังจากเดินทางด้วยเรือนางเสือง มาจนถึงสถานีเรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำกองทัพเรือกันแล้วนะครับ หน่วยเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางน้ำ กองเรือลำน้ำ กองเรือยุทธการ ก็ได้นำเรือยางพาผู้บริหารของภูเขาทอง เดินทางมายังท่าเทียบเรือเจ้าท่าใต้สะพานพระรามห้าฝั่งตะวันตก ซึ่งมีผู้ประสบอุทกภัยมารอรับความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ
วันนี้เราได้เอา ข้าวเหนียวไก่ย่างฮะไก่นี่เราหมักกับซอสผงของบริษัทเองจะเป็นรสชาติใหม่ๆอยากให้ผู้ประสบภัยทุกที่ จิตใจต้องเข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าต่อไปครับอะไรที่มันสูญเสียไปก็เราหาใหม่ได้ถ้าเกิดทุกคนสู้ครับ
ที่นี่ประมาณ สองพัน กว่าคนครับหมู่สองอยู่ริมน้ำตลอดเพราะท่วมในท่วมก่อนเลยครับผมขอบคุณซอสปรุงรสตราภูเขาทองนะครับที่เอาของมาแจกพวกเรานะครับขอบคุณครับ
แม้ความช่วยเหลือเหล่านี้จะไม่ทำให้ความทุกข์ของผู้ประสบอุทกภัยหมดไปนะครับ แต่ภูเขาทองก็หวังว่าความช่วยเหลือเหล่านี้จะบรรเทาความเดือดร้อนให้แด่ผู้ประสบอุทกภัยไม่มากก็น้อยครับ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หวังว่าอีกไม่นานมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็หลังน้ำลดนะคะ เราก็มีโครงการที่จะช่วยเหลือลูกค้าที่เป็นทางร้านอาหาร แล้วก็ลูกค้าที่เป็นคู่ค้าของเรานะคะ เราก็จะไปช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมให้พวกเขาเนี่ยได้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องคนไทย ก็สามารถนำสิ่งของไปบริจาคหรือสมทบทุนผ่านบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะครับ คนไทยจะก้าวข้ามมหาอุทกภัยครั้งนี้ไปได้ ก็เพราะน้ำใจจากคนไทยด้วยกันนี่แหละครับ
นี่แหละค่ะ น้ำท่วมหรือว่าน้ำแล้งอะไรก็ตามไม่ก็ไม่สามารถสะทกสะท้านความรู้สึกของพวกเราได้ ถ้าขาดน้ำใจนี่สิคะลำบากที่สุดเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่พวกเราให้กันได้ มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อย มีแรงให้แรง มีใจให้ใจนะคะ ใครมีอะไรก็ต้องช่วยๆกันค่ะ นี่คือเป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมไทยเนี่ยอยู่รอดต่อไปได้นั่นเองนะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ในช่วงหน้าดรบุญมาพาอร่อยรอคุณอยู่ค่ะ
อร่อยแน่